นะครับสำหรับคนดูนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปสนุกๆนะครับ ก็ คนที่บั๊กคลิปไม่แจ้งเตือนนะครับ ให้กดเลิกติดตามนะครับ แล้วกดติดตามใหม่ แล้วก็เปิดกระดิ่งใหม่เลยนะครับ ก็มันมันจะต้องรอให้เกินหนึ่งวันถึงจะเปิดกระดิ่งได้นะ ลืมบอก ก็คือใครที่บั๊กก็ต้องทำแบบนี้นะ ใครที่ไม่ได้บั๊กก็ไม่ต้องทำนะครับผม โอเคครับ ไปรับชมคลิปได้เลยครับผม ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการลง เอ่อทำยังไงให้ภาพสวยใน เอ่อเกม Roblox นะครับผมก็ ขั้นตอนแรกนะ ก็คือผมจะเอาลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์นี้ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมก็ คลิกขวานะครับ คลิกขวานะ อันดับแรกคลิกขวาที่ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็แตกไฟล์ก่อนนะครับ แตกไฟล์ เลือกผมเลือกเป็นไดดีแล้วนะ ผมเลือกไปแล้วนะ ก็พอเราเลือกเสร็จปุ๊บเราเราจะเลือกไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราแต่ผมจะเลือกเป็นไดดีนะครับ พอเลือกเสร็จนะครับผมก็ให้เรา หา หาไฟล์ Roblox ที่มันเป็นรูปแบบนี้นะครับ รูปแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วก็กด กดไปนะครับ แล้วก็ Open File Location นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะทุกคน เราจะได้เป็นแบบนี้นะ ก็กดไปที่ตรงนี้เลยครับ กดแบบนี้ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม ก็จะขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็กด select game แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ กดไปที่ตรงแถบด้านบนนี้ครับ ของของผมจะเป็นแบบนี้นะ ของเออบางคนจะขึ้นอยู่ฝั่งนี้นะครับ กดไปครับ ก็ copy เลยครับผม แล้วก็คลิกไปตรงที่เดิมนะครับ ด้านบนนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดวางเลยครับผม ก็ enter นะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะทุกคน ก็ให้เราคลิกไปที่ Roblox Beta เหมือนเดิมนะครับ ให้คลิกไปที่ Roblox Beta นี่นะครับ จะกลายเป็นแบบนี้นะครับทุกคน ก็คลิกที่ Open Open จี แอล แล้วก็ให้ทุกคนคลิกตรงกลางนะ มันก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดเนาะ แต่ว่าผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ โอเค ก็ส่วนอันนี้นะจะเป็นการเอ่อดู เอฟ พี เอส นะครับผม ดู เอฟ พี เอส ผม จะไม่ทำแล้วกันนะ หรือว่าทำดี ไม่ทำแล้วกัน เดี๋ยวให้ทุกคนไปลองทำเองเนาะ เพราะว่าผมมีตัวเช็คของ จอผมอยู่แล้ว โอเค พออันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ปิดได้เลย ครับ หลังจากนั้นนะผมก็ ให้กดเข้าเกม Blox Fruits ได้เลยนะ ใครใครจะเอาเกมอะไรก็เข้าได้เลยนะครับผม เข้าได้เลย แต่ผมจะเอาเป็น Blox Fruits นะครับ กดเข้าไป รอสักครู่นะครับผม คำเตือนนะครับ คลิปนี้ก็คือใครที่คอมไม่แรงนะครับ อย่าหาทำนะครับผม อย่าหาทำนะ นี่มันก็จะมีเอ่อแถบโอ้แหลกแหลกแหลกคือมันก็จะมีแถบขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับผม แถบขึ้นเนี่ยเห็นปะ ก็จะมีแถบขึ้นด้านบนนะ นี่นะผมก็จะมีจะขึ้นให้เราเอ่อรี Reshade นะครับ is now internet นะครับ ก็กดมันให้เรากดปุ่ม home นะครับผม home ตรงแป้นพิมพ์นะครับ กดไป เออลืม ลืมเอาเป็นมา เลือกฝั่งก่อน โอเค นะครับ กดปุ่ม home นะครับผม แล้วก็ connect ไปเลยครับ ไม่ไม่ไม่ต้องไปอ่านนะ connect ได้เลยนะ นี่นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นฟิกเอ่อต่างๆนะครับ ภาพสวย ความเงาปรับแสงนะครับผม ปรับแสง ก็คือใครถ้าเกิดใครเคยดูคลิปของพี่เมาคูมะแล้วนะครับ ก็จะรู้ว่า ถ้าอยากได้ภาพสวยเหมือนพี่เมาคูมะก็นี่นะครับทำตามผมนะ พอเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ จะมีแถบอยู่ด้านบนแบบนี้นะ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ให้เลือกเป็น อันนี้นะครับ i n เอ่อ preset dot ini นะครับ คลิกไปครับ นี่มันก็จะปรับให้อัตโนมัตินะครับฟึบต้องให้เวลามันปรับก่อน แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ นี่ กด home กลับได้เลยครับ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะผม เราสามารถ เอ่อ ปรับภาพตามแบบความต้องการของตัวเองได้เลย ปรับสุดมันจะมีความสวยกว่าเดิมนะ แต่ผมไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวคอมระเบิดนะครับ ปรับต่ำมาดีแล้ว <laughs> เพราะมันก็สวยอยู่แล้วนะ ดู นี่ก็จะเป็นแบบว่า skill skill ก็จะมีความเงาขึ้นนะทุกคน เห็นปะ เปิดเสียงด้วย skill มันจะมีความเงาแบบ เงาเงาสวยขึ้นเห็นปะ จะมีความเงานะครับผม ไม่รู้มันอยู่ที่แบบว่าสายตาของแต่ละคนนะ แต่ว่าผมได้เอาไอ้พวกนี้ออกนะ ก็คือแบบว่าพวก เบลอหลังอะไรอย่างนี้นะ นี่คือทำให้มันสว่างอะไรพวกนี้ผมก็ เอาออกนะครับผม ผมก็เอาออกนะพวกนี้ ก็คือมันอยู่ที่ว่าเราเราจะใส่อะไรบ้างนะครับผม ไอ้พวกใครที่เป็นแบบพวกสายแบบว่าปรับอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาปรับตามใจชอบได้เลยนะ สามารถปรับได้ว่าเฮ้ยเราต้องการอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ นี่ก็คือปรับความเบลอนะครับผม ผมจะเลือกเป็นแบบว่าปรับออกทั้งหมดนะครับ ก็คือไม่ต้องการอะไรเลย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ อืม มีแค่นี้แหละครับผม นี่ นี่ ไป เดี๋ยวไปให้ดูเลย มันก็จะเป็นแบบว่าออร่านะครับ ก็จะดูมีความสามมิติขึ้น เฮ้ย มันมีฮาคิ ทำลายฮาคิมัน อันนี้ก็จะเป็นตอนเราเปิดฮาคิสังเกตนะครับ ก็จะมีความ ความคม skill จะมีความเรืองแสงนะทุกคนเห็นปะ skill มันจะมีความเรืองแสงนิดนึงนะครับ ใส่สว่าง โอ้เลเวลน้อย เห็นปะทุกคน skill มันจะมีแบบความออร่านะ อันนี้ก็คือตอนหลัง อันนี้ก็คือตอนเปิด ก็ถือว่าสวยนะ ผมชอบ แต่ว่าผมจะไม่เปิดบ่อย เพราะว่าเดี๋ยวคอมพัง โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนก็ ใครมีความรู้อะไรเกี่ยวกับ เอ่อ ภาพสวยหรือว่ามีอะไรจะมาแบบแนะนำก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม สามารถแนะนำได้นะ ช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยนะ ก็คือผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกนี้เยอะนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันนะครับ บ๊ายบาย